เพิ่นละพื้น เห็นบ่นี่ นี่คือการไม่ได้ฉีดยานะคะก็สิมีเพลี้ย เห็นบ่นี่ นี่จังนี่ยามเฮาฉีดน้ำเฮาสิเหลียวบ่เห็นเฮาก็เลยบ่ได้ฉีดทาง เพิ่นออกนี่เพลี้ย เพราะว่าเฮาบ่ได้มียากันแมลงบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดหยัง เพิ่นก็ต้องมีเพลี้ยมีหยังล่ะเนาะ อาศัยว่าแต่ใส่น้ำฉีดเอาทั้งเพลี้ยทั้งแมงออกซื่อๆ นี่ก็คือบวบหอมของเรา บวบหอมเนี่ยเอาไปให้พี่สาวต้มมันให้คุณพ่อกินแน่แล้ว เออบ่แมงได้เนาะ บ่แมง แมงกินแต่ใบ สวยสวยกำลังกินความกินความหวานล่ะซ้ำนี่ โอ้ย ข้าวโพดกับกล้องข้าวโพด ข้าวโพดก็สวยกำลังสิขึ้นฝัก แตกฝักแล้ว ดอกเพิ่นเวลาหดเนาะย้อนเอาน้ำทั้งเพิ่นนี่แหละดอกเพิ่นก็ร่วงดีดี ดู แมลงกำลังลืมๆอยู่ บ่ เพิ่นน่ะเพิ่น สนุกสนุกกันปัญญาเพิ่นหาอยู่หากินเนาะชีวิตเขาชีวิตเฮา แมลง มด ดอกหลายอยู่บักบวบก็ได้ ดอกหลายเราก็ฉีดน้ำทั้งแห้งเพิ่นก็ร่วงไปนำ สวนของเราในเช้าวันนี้ ดอกเพิ่นสีสวย ดอกหลายเพิ่นดอกเหลือง